บีที่สลกลาวาเกมนะครับ ซึ่งมันมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาหรือเปล่า ไม่ อันนี้แค่ ระดับสองเป็นของแมว แล้วก็เลข ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมมีหนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เอออืมหนึ่งพัน เฮ้ย ไม่ใช่หนึ่งพันแน่ มี เอ็กซ์ พี สิบสี่ล้านเจ็ดร้อย เราจะไปอัปเกรดตัวได้ไหม ตัวไหนที่ผมอัปเกรดได้บ้าง ตัวขวานเหรอ โอ้ ตัวขวานใช้ เอ็กซ์ พี เยอะ อ๋อฮะ ตัวขวานแล้วโกดแคท โอ้ เอ็กซ์ พี ไม่พอ เอ็กซ์ พี เหลือน้อยมากเลย อัปเกรดหลายตัว E w e b เราก็จะเอาแมวใส่เข้าไปเป็นช่องอย่างนี้ Special Cat จะฟอก แมวมีแค่นี้เราแมวไม่มีแมวตัวไหนเลย ที่ใหม่สุด เจแมวก็มีอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย แต่ต่อไปชื่อว่าจ่า แม่ มาดา อัสกา อัสกา เขาเขียนทำไมอัสกา นี่ผมมีสองเพจ วูมีคนเดินออกมาแล้วทุกคน เขามาทำอะไรเขาเหมือนจะเดินยังดูช้าอยู่นะ เขาเหมือนยังเดินดูช้ากว่าเรามา แมวเดินเร็วกว่ากล้อง นี่ เออ นี่แมว แมวนี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเรามีตัวกบน่าจะดี เลเวล เลเวลสอง อัปเกรดกลายเป็นเลเวลสาม เจ เรา เรามีเงินทั้งหมดสองร้อยเราเอาตัวทุ่มไป Tank Cat ไป Tank Cat เร็ว Tank Cat เก็บไม่ทำงานเลยเลย ลูกปืน cooldown ครับ ลูกปืน cooldown Tank Cat ไป Tank Cat ไป cooldown เสร็จแล้วยิงครับ โอเค ตายเป็นฝูง มาสลับเป็นกบ แล้วก็รอกบเดินออกมา เอา Tank Cat เพิ่มก่อน เอา Tank Cat เพิ่ม เอา Tank Cat เพิ่มด้วย แล้วก็ up level นี่ทีนี้เราสามารถ up level ได้นะ นี่เดเข้าไปแล้วครับ บุกบุกบุก เอ่อ เอากบเพิ่ม มา โอ้ฝั่งฟันอยู่นะฝั่งฟัน โอ้เร็ว เร็วจริง ตัวขวานมาตัวขวานมาแล้วอัปเกรดแกแล้วนะตัวขวาน เอ๊ะตีบ้านครับตีบ้าน อู้ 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 ตึงตึง ตึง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  เพลงอะไรกันครับเนี่ยเพลงอะไรกันครับเนี่ย
ยิงปืนเลย
ไปตุกปลุกตัว
พี่น้อยยิงปืน
ปลุกตัวปลุกตัวปลุกตัว
ยิงปืน
ปลุกตัวเฮ้ยเจ้ากอริลลาแกแกมายุ่งฉันทำไมอ่ะ อัพเลเวลเสื่อมซะหน่อย ไปไอ้เจ้ากอริลลามาดิ Tank Cat เพิ่ม เสกแมวเพิ่มโอ้โห ยากนะ ยังเล่นยากโอ้โห มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เลือดบ้านตั้งเยอะ ใครจะไปทำได้โอเค เราต้องไปกดสตาร์ทใหม่เราจะไม่เสียอาหารแมว Energy ยี่สิบหก โอ้แกกิน Energy ฉันไปเยอะนะเฟ้ย บอกเลยนะว่าแต่ละเกมไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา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  นี่ฝูงคนเริ่มเดินออกมาแล้วทีมเราก็จะต้องเดินออกมาเหมือนกันมาแมวตัวแรกมาเลย และอัพเลเวลเป็นเลเวลสองมา มา ถ้า Tank Cat น่าจะเป็นแมวแทงนะ เธอไม่พอแกตายแน่แกโดนนี่แน่ Tank Cat แกเอาตัวแกล้มไปทับมันเลย Tank Cat น่าจะเป็นแทงตัวหนึ่งโอเค ฝูงคนอย่างนี้ไม่น่าทำเราได้ ไม่น่าทำเราได้ ฝูงคนอย่างนี้ไม่น่าทำเราได้ ฝูงคนอย่างนี้ไม่น่าทำเราได้ เดี๋ยวเราต้องรอ cooldown เสร็จก่อน อีกไม่นานเราก็เพิ่มตัวสักหน่อย ไปยิงเออ คนหายไปเยอะมากดีเลยฝูงแมวเพิ่ม ฝูงแมวเพิ่ม เสกแมวเพิ่มสักหน่อย อัพเลเวล แมวเราเดินหน้าแล้วครับ ไปขั้นต่อไป เอ้ยเอากบเพิ่มสักหน่อย หากบตัวหนึ่งเพิ่มสักหน่อย ต้องได้กบดีเอากบมา เน่เดินมาขั้นนี้แล้วครับโอ้ อัพเลเวลสักก่อน ต้องให้เลเวลแปดก่อนกว่าจะถึงบ้านพอเราตีบ้านทีใดมันชอบออกมาสักทีอะเจ้าคิงคองอะเสกกบเพิ่มสักหน่อยครับ แทงครับเอาแทงมาเอาแมวกล้ามมา อ๋อ อัปเกรดเลเวลสักหน่อย อือหือ อัปเกรดเลเวลสักหน่อย โอ้ โอ้ ยากนะ อันนี้ยากนะ ยากจริง เป็นอะไรที่ยากมาก ต้องรีบรีบสั่งแมว กดสั่งแมว กดสั่งแมว สั่งซื้อแมวเร็ว นี่แน่ นี่แน่ จิ้มแมวเร็วเร็วจิ้มแมวเร็ว เร็วจิ้มแมว จิ้มแมว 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 เร็ว จิ้มแมวไปหลายหลายตัว แกเป็นเจ้าป่าที่แท้จริงมากเลยนะแก แกเป็นเจ้าป่าที่แท้จริงนะเจ้าคิงคองแกเป็นเจ้าป่าที่แท้จริง ฉันขอบอกแกเลยนะว่าแกจะมาทำไมที่นี่ แกคือเจ้าป่า ฉันบอกจริงว่าแกคือเจ้าป่า หวังว่าแกจะไปทำอะไรที่นี่เพื่อยึดครอง มนุษยชาติหรือเปล่า ก็ตายก็ตาย เฮ้ย กบมากบมาอ่ากบมากบมาเออเออมีเพจบนด้วย มีเพจล่าด้วย โอ้โอ้โหดร้ายนะ เอ่อ เพิ่มเลเวลสักหน่อยครับ ไฟ ปาก ไป นี่เดตบเลย เลยต้องได้ผู้หญิงคนนี้พร้อมกับแมวตัวยาว ใช่ แล้วเพมก็เปลี่ยนคามไปด้วย ของตั้งเยอะ เออฮะ ทำไมแกดิ้งอ่ะ เออเสกคนผู้หญิงเพิ่มครับนี่น่ารักอ่ะ จริง โมเดลเขาน่ารักมากเลย อืม โอ้เขากลัวเขากลัวแล้วเขาเอาชอนศพตั้ง <laughs> ตลกตลกตลกเรื่องตลกเรื่องตลกอะไรครับเนี่ย เปลี่ยน ทีนี้ก็เสกกบออกมาเพิ่ม โอ้ครูดาวของผู้หญิงคนนี้เขานานมากเลยนะ เอาตัวเพิ่ม มา โอ้เพลงยังค้างอยู่เลยอะ เมื่อกี้เจ้าคิงคองเมื่อกี้โคตรยาก ผ่านยากมาก ใช่คิงคองตัวเมื่อกี้ผ่านยากมากเลย เออเสกคนผู้หญิงเพิ่ม
จะกลัวป้อมประกันทำไม
โอ้มา โอ้ย มาทำไมอีกอ่ะ เออเขาเสกเพิ่มมา เสกตัวเพิ่มเยอะๆไปเพื่อน เอ๊ะนี่เด็กเสกตัวยาวเสกตัวนี้ไป อู้เสกเสกโอ้โหเสกใช้เวลาการเสกนานมาก นี่ตีป้อมบ้านเลยแก มันชักเสกตัวอะไรโง่ๆออกมาดักเสกกบเพิ่มกบมาแล้ว
จะเจอจะพี่โก
เฮ้ยได้แล้ว
ผมไม่เอา
โอ้
อย่ากองที่เยอะ
เฮ้ยได้สักที อัปเกรดหน่อย
อย่า กองที่เยอะ
Special Cat แล้วไหนต่อ อ่าน อ่านนะแล้วพี่พอ แมวซอมบี้ แมวซอมบี้พอเขาเป็นเลเวลสิบเขาดูสวยกว่าเดิม เอ้ย โอเค เอลคลิป นะครับ เอากบไว้หน้าแรกไม่ดีเลย เอาผู้หญิงคนนี้ไว้หน้าแรก เฮ้ยเอา เริ่มจากตัวสอง แวว แวว เฮ้ย เอากบตัวนี้ไว้ข้างบนตรงนี้ เออ ไปเปลี่ยนที่กันเออเออโอเคอย่างนี้ เออ ไงต่อแล้วเราก็เอาตัวนี้สลับกับตัวนี้ตัวนี้คือตัวด่วน
ความรู้ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้คือตัวด่วน Ghost Cat นะครับ
เนี่ย
โอ้ เราจะอัปเกรดมันยังไงดีอะ
เราได้เห็นแล้ว
Ghost Cat อะ
พ่อเรามาก
อัปเกรด
ไม่ได้ดูตรงของเรา
เอแบตัวยาตัวไหนนะ Ghost Cat
ทำไมถ้าลูกมันจะแรง
หก โอ้ กิน เอ็กซ์ พี ไปเยอะมากเลยตอนอัปเกรดอะโอ้โอ้ แล้วมันจะเป็นยังไงขอให้ดีเถอะกิน เอ็กซ์ พี เราไปเยอะขนาดเนี้ย เราสามารถเพิ่ม energy เพิ่มเลย energy recovery โอ้ โดอือฮึ
ว่าแล้วความผิวไหวสีแดง
เราจะต้อง energy back วี โอ ยี่สิบ energy เฮ้ยน้อยไปหรือเปล่าครับโอ้ย
เดี๋ยวเอ้ยน่ากลัว อย่ามายุ่ง
ผมลองเสียสละอาหารแมวก็แล้วกันเหลืออาหารแมวสิบห้า South America อันไหนนะ North America ไหนนะ North America อเมริกาแบบ North
อเมริกาโน่
อเมริกาเหนืออยู่ไหนอะ มีแต่อเมริกาใต้เหรอ
ขอถามหน่อยที่ถ้ามันแดง
บู
มันโดน
บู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 ไปไหนไปไหนไปไหนไปปะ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 
มันโดนเป็น อะไร
นี่ไปเลื่อนประเทศอเมริกาเลื่อนกลับไป
ที่รางวัล ว่า
Japan
ที่กด
Japan เลื่อนกลับไป China China เลื่อนไปไทยแลนด์แล้วก็อะไรเนี่ย
ทำไม มันมีประโยชน์อะไรเหรอ
เราไป South America เริ่มต่อสู้ได้โอ้ลบยี่สิบ
คือความรู้ มันไม่มีอะไร
energy เหรอแสดงว่าถ้าเราดูโฆษณามันก็ไม่เสียมันก็เสียเปล่าไปสิ อย่านะ ว้าว ไปเลยไป เอ้ยมาแล้วไงต่อเอาทำไม อู้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตรงแรงแน่ อือเอา What the อย่าบอกนะว่าแมวเราจะแรงขึ้นโอ้เราเลเวลหนึ่งอยู่มาอัพเลเวล นี่เลยเพิ่มตัวเพิ่มตัวเพิ่มตัว
วันนี้ไม่ได้ นี่
มันเข้ามาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนก่อนก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อนเพื่อน
ไม่รู้ว่าวิ่งอะไร
แกไม่ควรเข้ามาในป้อมฉันโอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บ เร็วเร็วบุกแมวบุกแมวด่วนไฟไฟนี่ป้าหายไปทั้งฝูง
เออ ไม่มา
นี่แน่เพิ่มนี่ฟันไปเป็นเลย ฟันไปเป็นเนือยเพิ่มเลเวล
มาดิครับผมไม่กลัว
โหดร้ายจริง อือหือ เอาแทงมาเพิ่ม
นะ
มาแทงละละ ทีนี้เราก็จะเอาตัวใหม่มา มาพอแทงมาแล้วเราก็บวกเลเวลเลย
ว่าคุณจะไม่มา
โอเคว้าตอนนี้เราสามารถเก็บ ร้อยเลย อืม เอ่อ อ่าอ่าฮะ ด่วนโอเค ว้าว อย่าบอกว่ามันต้องมีสัตว์อะไรที่มันอยู่ในภาพนี้แน่ไอภาพตรงเนี้ยมันต้องมีสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งไอป้อมปราการมันต้องออกสัตว์มาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณเปิดใจ
มันจะออกฟลามิงโก้ในเกมในเกมแกนของมันดันปะ อย่าบอกว่ามันใช่ เออ เอากบเพิ่มสักหน่อย เพนกวินอีกเหรอน่าเกลียดอะเพนกวินน่าเกลียดจริงเพนกวินที่นี่มันน่าเกลียดกว่าที่ไหนก็ไม่รู้อะ ดูมัน ดูมันมันทำท่าอะไรน่าเกลียดก็ไม่รู้อะมันโหดร้ายอะไรก็ไม่รู้แต่แถมมันน่าเกลียดด้วยอะ เป็นแบบที่
โจนะ
โคตรจะอะไรมาก เพนกวินโง่อะไรเนี่ย
โน่โน่โน่
เล่นอย่างมึนเลยเอาแทงเพิ่มเอาแทงเพิ่มแทง
ดีอ่ะ
เพนกวินแกทำอะไรโง่ๆของแกเนี่ยดูมัน
แต่ไม่รู้หรอก
ดูมัน
ผู้ช่วยไม่รู้เลย
มันหันหน้าหันซ้ายหันขวาแกจะฆ่าถนนเหรอ แกทำไมต้องหันเอาแทงเพิ่มเอาตัวเพิ่ม
อยู่แค่ไหน
ใส่
ส่วนฉันเธอเธอตรงนี้ที่เธอ
ป้า ไม่โดน
โอ้
ไม่ได้
ฉันจะไปบอกให้เดินเดินเดิน
เอาเก็บเพิ่มเอากบเพิ่มเอาแทงเพิ่มอืม
ความที่เขาคือ
เราเอาหลายตัวมากเลยอะ หลากหลายเหลือ
คน
แต่ผู้หญิงคนนี้เราจะมีทางได้ไหมเนี่ย
แทง
เอาตัว โอ้
เธอที่เธอ
โอ้โห
เธอ
จะไปยังไงดีเนี่ยมันมาสองตัวเลย
เธอเธอ เธอเธอ
ว้ายหมูป่ามาด้วยกูเราจะทำไงดีอะเรื่องใหญ่อะ โอโนเรื่องใหญ่ผู้หญิงเพิ่มมาฟาดเลยฟาดมันเลย มาตัวด่วนมา มา แมวเพิ่มประสบภัยกลัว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 ปีศาจโอเค เขาคงกลัวไปถึงไหน เออเอาแทงเพิ่ม เอาตัวเพิ่ม เอากบเพิ่ม โอ้
เงียบไปเลย
ประสบภัยได้ดีมากเลย อุ้ยเอาหมูป่ามาทำไมอีกอะ เขาคงอยากให้เราโดนหมูป่าฆ่าแหละ โอ้โห แล้วตีงูทีเดียว งูหายไปไหนเนี่ย เนี่ย งูมันยังอยู่ใช่ไหม พอตีอีกที หายไปแล้ว ขึ้นหวันไปแล้ว
เดินกลับมาด้วย
ตบ แทง
เล่นเร็วเกินไปป่ะน้อง
กบ มา ผู้หญิงเพิ่มซะละ
ตอนด้วยขับไม่ทัน
มา
โอ้ย
สั่งแมวเพิ่มมาสักหน่อย อ่ะฮะ
ไม่ถึงแล้ว
โอ้โหผู้หญิงมาสองคนแล้ว
ซื้อโกกาโกลาดีกว่า
ถ้าเรามีผู้หญิงหลายคนน่ะ ชีวิตเราน่าจะดีกว่า ดีกว่าตัวตัวแขนยาวนะ มันน่าจะดีกว่าคนเยอะ เราเอากบเพิ่มสักหน่อย
โกกาโกลาอิสโกลา
โอ้ นานนะเนี่ย โอ้ มาไหม โอ้ซี่ผู้หญิงเพิ่มอ่ะ
โกกาโกลาอิสโกลา
หาได้สัก ทีได้เอ็กพีเยอะมาก
ไอมีเนเจ็บ ไอมีเนเจ็บ
โอ้ได้ ticket
มาตีผมทำไม
ได้ ticket ทอง ไป อยู่กด item เลเลอร์ชิป
ไอมีเนเจ็บ
เรือเรือ ship เหรอ
หวัดดีป้าดิเพื่อนโง่ ฉันคิดว่าผม โว้
อุ้ยตกใจ
มือ มานี่
เออฮะ
คิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอ
โอเคเราก็จะไปที่เว็บ
เหมือนเดิม
ไม่มีตัวใหม่น่าจะไม่มานะ เออ เรามีการ์ดทองเท่าไหร่แล้วอะ
ก็พี่
เลแค่
วันนี้เรา
วันครบ
นี่ไง
แพ็คนี้ โอ้ โอ้ แพ็คนี้ดีนะ อ่า เรามีการ์ดทองเจ็ดใช่ไหม เกมวันทราย เราก็สองตัว ขอให้ได้ตัวดีเถอะ ขอให้ได้ตัวดีเด่นหน่อย แล ตัวที่สองให้มันดีเด่นกว่าแลมากกว่า เป็นตัวยิงธนูครับ มาตัวที่สอง ขอให้เป็นตัวดีเด่นนะ ขอให้กลายเป็นตัวดีเด่นเถอะ คำตอบคือ
No
super rare
นี่มันมีแล้ว super rare หมาตู
ตัวที่สามน่าจะ เวนเนอร์ super rare แน่
อยากได้อยากได้เหรอ
เราได้วันเนอร์
ว่ายน้ำ
super rare โอเคพอ โอเค
ว่ายน้ำ super rare
โอ้เอา swim cat ไปเลย
ยัดไป ไหน
โอเค
ยัด
กลับไปที่เดิมครับ
ไป ที่ไหน
ไปที่อัปเกรด เราจะเจอกับแมวที่เราซื้อมาใช่ไหม cow cat bird cat fish cat โอ้ มี วัวแมวด้วยเหรอวัวแมว แมววัววัวแววแวววัววัวแวด นกแมว ปลาแมว
อะไรไม่รู้จะไม่ออกมาบอกนะ
อ่าฮะ new cat new cat new cat โอ้ดูมันมันกิน เอฟ พี เราเยอะมากเลย
เลย
หนึ่งสอง
วิ่งมา มันมาแน่นอน
ว้าว กิน เอฟ พี เยอะนะเฟ้ย โอ้กิน เอฟ พี เร็ว
ขอบคุณที่มา
เร็วเกินโอ้ เอฟ พี ไม่พอ โอ้กิน เอฟ พี เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะ
เป็นตัวที่แรงเกินไปสตาร์ทมาดูซิว่าตัวใหม่ของเราจะดี การไกหนาไกหนาเอเนจี
ไม่ดีกันเลย What the fuck?
เออเรามีเอเนจีเยอะ
Fuck มี
เรามีเอเนจีเยอะไม่ต้องสงสัย
มีมี
ต้องลบยี่สิบสี่ energy อีกแล้วเหรอ
มีมี
โอ้ว้าว มาตัวแรกเดินออกมาเลย
ปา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 
กด up level มา ทีนี้เราก็จะเสก แทงเพิ่ม
Are you ready? Ready, ready. You can, you can. รับรับ you can do ready.
เออเสกแมวเพิ่มสักหน่อย สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคโอเค
ให้ครบร้อยก่อน
ตอเบอรี่ยังไม่ได้
อ่าฮะเอาแทงเพิ่มสตรอเบอรี่ย่างมีในโลกด้วยเหรอ
เจอ
เออเสกแมวเพิ่มตายแล้วมันบุกเข้ามาหน้าบ้านเราเลย
สตรอเบอรี่ย่าง และให้ซอมบี้เลย
ทำไงดี
เดี๋ยว
เลเวลต่อไปโอ้โหเร็ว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 อยู่เร็วอยู่
มีบ้าง
อ่าเสกกบเพิ่ม
เจ๊
เสกไปไปปากตุ้มหาย หายไปทั้งฝูงแทงเพิ่ม แมวกล้ามเพิ่ม อือ
คง
up level
ไม่ อะไรยอมเจอแค่นี้
โอ้นอกจากนี้ยังเร็วนะ มาเสกแทงเพิ่มซะหน่อย โอ้มาเป็นฝูงเลย มาตายใช่ไหม เสี่ยงตายกับชีวิตใช่ไหมถ้าไม่อยากเสี่ยงตายก็ถอยหลังไป นี่มาละ หูบ้านเขาเป็นบ้านช็อกโกแลตเหรอไม่ตรัสรู้เลย ไม่ใครๆก็ไม่รู้ว่าตรัสรู้ยังไงให้รู้ว่าบ้านมันเป็นช็อกโกแลตอย่าบอกนะว่าตัวช็อกโกแลตมันจะเดินออกมาไหม Thanks for watching เขาเคยเสกตัวช็อกโกแลต
ใครกับคุณคิดว่าผมจะรอด
มันต้องออกเป็นตัวช็อกโกแลตร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่านะ ผมว่านะ
เขาเป็นหมา
อืม แวดแวด
พูดปุ๊บมาเลย
แวว
ออกเป็นหมาจริงๆด้วย
อ้าวไม่ใช่ช็อกโกแลตครับมันคือเพนกวินโง่ตัวเดียว ที่เดินออกมาจากบ้านหลังนี้
เก่งนะเพนกวิน
ผมเกลียดเพนกวินน่ะผมเกลียดเพนกวินมาก
มันกระโดดข้ามหมา
น่าเกลียดอ่ะ มันกระโดด
อันนี้เจ็บ
มันกระโดดท่าอะไรของมันเนี่ยเอาผู้หญิงเพิ่มสักหน่อยมาแล้วครับ หู เอาเพิ่มสักหน่อยมา ไป โอ้โดนไล่โดนไล่ มา ผู้หญิงคนนี้เขาเก่งมากเลยอ่ะเขา
อย่า
แล้วแกจะหันซ้ายหันขวาทำไมเดี๋ยวแกก็โดนโจมตีโอ้โห
I'm in the bed. I be there.
กูดาวดามกันนะเนี่ย อย่าเพิ่งตายนะ ผู้หญิง
I'm in the bed. What the fuck?
เป็นตัวที่เก่งนะ
What the fuck? I need a cat is brother.
แค่ เดี๋ยวต้องต้องมีตัวตัวยาวเฉยๆ
Wow.
โอ้เราหายไปไหนหมด อ่าฮะอ่าฮะ มานานี้ยิง ป้าโอ้แสบเพนกวินเป็นล้าน ใครใครจะไปตัดสลูได้
ใครจะไปรู้ว่าผมจะรู้ว่าผม
โอ้มันเสกเป็นล้าน มันเสกเป็นล้านแท้งแล้วโอ้แพ้เพนกวินมันตีแรงมากเลยสองครั้งตายเลย ไม่อาหารแมวไม่พอ
ยักษ์ไปไหน ยักษ์ไปไหน
โอ้ เราจะผ่านด่านยังไงอะโอ้โห
พวกผมจะยักษ์ไปไหน
หาวอน ด่านนี้ยากมากเลยอะ
ใครจะไปคิดว่าผมจะรอด
ตื้อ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 
What the fuck?
อืม นี่ไปตัวเพิ่มตัวเพิ่มตัวเพิ่มมา หูแมวแค่นี้นะ ต่อสู้คนฝูงอย่างนี้ได้เหรอ คนแมวตัวเดียวแล้วฝูงเป็นล้านใครๆจะไปตัดสลูใครๆจะไปตัดสไปซู
ใครจะไปรู้ว่าผมจะคิดว่า
โอ้ยมัน
โอ้เร็วของมันดัง
เร็ว เร็วมันเร็วเกินเอาแมวเอาแมวเอาแมวเออเอาแมว
แล้วผมจะหมด จิตปี
เอาแมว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 เพิ่มเอาแมวเพิ่มเอาแมวเพิ่มเออเอาแมวเพิ่มเอาแมวเพิ่มเอาแมวเพิ่มเร็วเอาแมวเพิ่มสิโอ้โหพังเหมือนเดิม
ว่าจะ เขาวิ่งมา
ผมลืมใส่ตัวใหม่เข้ารีซอสใช่ไหม ไม่อะ โอเค
มาอีกรอบ
เดี๋ยวผมขอ
ห้องที่ฉันเกลียดมาก
อี แวบ แล้วไปหาแมวตัวใหม่ที่เราซื้อมาใช่
เกลียดมาก
cow cat แมววัว special cat จีจาฟอแค่นี้ special cat มีแค่นี้ ghost cat โอ้ เรา เรา เออฮะเอา cow cat เข้าไป โอ้ว้าว in use in use in use เราต้องมีหมายเลขเก้าหมายเลขแปดหมายเลขเก้าและหมายเลขสี่ ซึ่งโอ้ ใครจะไปตัดสลูห้าร้อยเยนใครจะไปตัดสลู ห้าร้อยเยนมันทำได้ด้วยเหรอ ถ้าอยากรู้ก็ ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับบ๊ายบาย
What the fuck? หมามาทัน